ละหมาดที่มีสี่รุกะอัตอิหมัมเนี่ยก็ทำเกินไปห้ารุกะอัตแต่มะมุมก็รู้แต่ว่าอิหมัมเขาก็ไม่ได้ลงอ่ะอันนี้มะมุมเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไง
การที่อิหม่ามขึ้นละหมาดรอกะอัตที่ห้าเนี่ยเนื่องจากว่าอิหม่ามเองนะเชื่อว่ามันไม่ใช่รอกะอัตที่ห้ามันเป็นรอกะอัตที่สี่เพราะฉะนั้นถ้าอิหม่ามถูกทักแล้วก็ไม่เชื่อยังเชื่อตัวเองว่าห้าอิหม่ามนั้นน่ะไม่ผิดถ้าเขาไม่ยอมลงนะอิหม่ามนั้นไม่ผิดแต่เราต่างหากที่เป็นมะมูมที่อยู่ข้างหลังเนี่ยต้องทักไปทักไปกับซุบฮานัลลอฮ์นี่นะถ้าหากว่าอิหม่ามเนี่ยไม่นึกออกว่าเออเขาละหมาดห้าอยู่เขาก็ยืนยันนะว่าเขาสี่ของเขาอะนะมะมูมเนี่ยจะตามอิหม่ามไม่ได้เพราะเราเชื่อมั่นว่ารอกะอัตของอิหม่ามเนี่ยเป็นรอกะอัตที่ห้าและคนที่เชื่อว่าละหมาดรอกะอัตที่ห้าแล้วก็ยังลุกขึ้นเนี่ยก็เท่ากับตั้งใจละหมาดเกินและการตั้งใจละหมาดเกินนี่ถือว่าละหมาดไม่ซ้อแล้วทำยังไงอะนะมุมนี่นั่งตะฮิยานั่งนิ่งอยู่นั่นนะกล่าวตะฮิยาแล้วก็รออิหม่ามขณะที่รออิหม่ามนี่ก็กล่าวซิกรุลลอฮ์ไปก็ได้รออิหม่ามจนกว่าจะนั่งตะฮิยาแล้วก็สลามแล้วก็ทักอิหม่ามบอกเขาเลยว่าอิหม่ามนี่ละหมาดห้าเขาจะได้สุญูดซะวีแล้วก็สุญูดตามแต่เราไม่ลุกขึ้นละหมาดรอกะอัตที่ห้ากับอิหม่ามทีนี้ไม่รู้ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาทำยังไงกันถ้าหากว่าเขาทำอย่างนี้เนี่ยมะมุมเนี่ยทำอย่างนี้เนี่ยก็บอกว่าทุกคนเนี่ยที่รู้ว่าลุกขึ้นตามอิหม่ามไม่ได้เนี่ยถ้ารู้นะนะอันนั้นต้องละหมาดใหม่แต่ถ้าไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่รู้ฮุกมนะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่มีความรู้เหมือนอิหม่ามอิหม่ามเขาเชื่อไงว่าเขารอกะอัตที่สี่